สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูกันว่าคลิปนี้เป็นของชาววันอังคารกับพุธกลางวันนะ ชาววันอังคารกับชาวพุธกลางวัน เรามาดูกันซิว่าต้นเดือนสิงหาเนี่ยมีเรื่องราวดีๆ หรือต้องเรื่องราวอะไรที่ต้องระวังบ้าง หรือใครที่กำลังทุกข์ใจว่าสัปดาห์นี้ต้องตัดสินใจยังไง เรามาหาคำตอบกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับ ติดตามกันได้นะครับ ผมมีอะไรใหม่ๆ มีอะไรคอนเทนต์ใหม่ๆให้ติดตามอ้อผมมีช่อง YouTube ด้วยนะ ไปดูแล้วกัน ผมพูดถึงเรื่องสีสีมงคลสำหรับคนที่จะซื้อรถ ก็มาดูกันว่าคนที่ออกรถน่ะมองง่ายๆเลยว่าควรออกวันไหน หรืออะไรยังไงเกิดวันไหนควรออกวันไหน ห้ามออกวันไหน ควรใช้สีอะไรเกี่ยวกับอำนาจบารมีเงินทองหรืออะไรยังไง ไปติดตามกันได้ กดติดตามได้นะครับ เขียนพิมพ์นะครับ search ใน Google ได้เลย Dr.Thames Tarot Card นะครับ เรามาตั้งจิตพร้อมกันนะว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์ต้นเดือนนี้ของสิงหาคมนี้
Ten thousand, ten thousand steps. Is it ten thousand a day?
Every day. I sign up for it.
What do you help me to find?
Everything.
Everything?
Well, shopping for me, I do this. I feel like I come here and I'm like, ooh, I need a new card for somebody. Ooh, I need a new candle. Ooh.
ชาววันอังคาร ถือว่าดีนะสัปดาห์นี้ เอาง่ายว่าสัปดาห์นี้คุณมีเรื่องลังเลใจอะไรบางอย่าง ลังเลใจรวมทั้งการหมุนเงินกำลังโยกเงินอะไรบางอย่าง นะใจคิดเรื่องการเงินเลยแหละ ตอนนี้อยากจะหาเงินอะไรเข้าเข้ามานะครับ และที่สำคัญคือมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่านะ คนที่ห่างหายกันไปนานจะได้กลับมาเจอกัน และที่สำคัญคือเรื่องงานนะ คุณทำอะไรก็ตามตอนนี้จะปังมากทำอะไรออกมาและจะสำเร็จในสัปดาห์นี้อาจจะได้เงินอะไรบางอย่างนะครับโปรเจกต์คุณ success แน่ ผมใช้คำนี้เลย และไพ่ใบนี้พูดถึงคนรักนะครับ อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักของเรา หรือถ้าใครคนโสดก็จะมีคนที่จะเข้ามา แต่ให้ระวังในเรื่องนี้ รักซ้อน รักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าอาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะเกิดจากตัวคุณแม้ก็ตัวคนรักคุณ หรือถ้าคนที่เข้ามาจีบคุณอาจจะเป็นคนมีเจ้าของแล้วก็เป็นได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะสัปดาห์นี้นะครับ ชาววันอังคารคุณทำอะไรคุณทำไปเลยเพราะไพ่ใบนี้มันบอกเลย The Sun เด็กขี่ม้าขาวมา การงานการเงินความรักสิ่งทุกอย่างจะยังไงก็สำเร็จไม่ต้องกังวลใจนะครับ นี้เรามาดูกันว่าชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง
Style it and see a couple of the things that I think could
ชาวพุธกลางวันมีเรื่องลังเลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำงานอะไรก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี แต่เงินเข้านะ ชาวพุธกลางวันนี่เงินเข้าเพียบเลยขอแสดงความยินดีด้วย และมีการโยกย้ายอะไรบางอย่าง โยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และรวมทั้งเรื่องราวของคนรัก คนรักสัปดาห์นี้อาจจะมาแบบวุ่นวายหรือมาเกี่ยวข้องในชีวิตสัปดาห์นี้อย่างมากเลยนะสำหรับพุธกลางวันและที่สำคัญได้รับความยุติธรรมนะโดนเอาเปรียบโดนโกงยังไงก็สำเร็จขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็มีสิทธิ์จะชนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันพุธกลางวันครับผม